ช่วงนี้นะครับเราจะไปทำการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณอับดุลอาซีมขุนธาตุดีนะครับความคืบหน้าของเสามือถือใกล้โรงเรียนตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับคุณอนัทหมอปัญญาครับ
ครับผมคุณอับดุลอาซีมฮะตอนนี้อยู่ที่ไหนฮะ
ตอนนี้ผมอยู่โรงเรียนวิทยาปัญญานะครับเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครครับผม
ครับผมเกิดอะไรขึ้นที่นั่นครับวันนี้ฮะ
ครับหลังจากที่ ท่านผอ.โรงเรียนนะครับ วิทยาปัญญาได้โพสต์ Facebook นะครับรวมถึงบอกว่ามีผล ได้รับผลกระทบ อาจจะนะฮะอาจจะได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนนะครับจากเสา
ครับ
ส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือ2ยี่ห้อนะครับก็คือ AIS และก็ DTAC เนี่ยที่อยู่ติดกับโรงเรียนประมาณ50 เมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อยู่
ครับ
ตรงข้ามกับโรงเรียนสุเหร่าบ้านเกาะเนี่ยที่ห่างประมาณ100 เมตรเห็นจะได้แล้วก็อยู่ ใกล้กับชุมชนมากเลยแทบติดกันเลยนะครับก็ลงทีมข่าวเลยลงมาสำรวจเกี่ยวกับกรณีนี้นะครับก็เลยเข้ามาในโรงเรียนวิทยาปัญญานะครับที่มีนักเรียน420 คนคุณครู23 คนนะครับจากการสอบถามคุณครู อนุบาล2นะครับนางสาวดาริกาหลังสันนะฮะบอกว่าบางครั้งก็มีอาการปวดหัวนะครับแล้วก็
ครับ
เป็นหายหายนะฮะโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับก็คือแกไปคุณครูท่านเนี้ย มาเช้าเย็นกลับนะครับแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งสอนชั้นอนุบาล 1/1 นะครับก็บอกว่ามีอาการปวดหัวกับคลื่นไส้บางครั้งก็เป็นปวดตุ๊บๆจี๊ดๆนะฮะ
ครับผม
เป็นอาหารโดยไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันก็ยังไม่ได้ไปปรึกษาแพทย์เลยนะครับแล้วก็ผมก็ได้ไปสอบถามชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงนะครับที่อยู่เรียกว่าห่างจากเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือ AIS เนี่ยประมาณเพียงแค่5 เมตรเองนะฮะ
ครับ
5 เมตรเองนะครับก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรไม่มีปวดหัวไม่อะไรนะครับเพราะว่าแกเนี่ยอยู่กับคอมพิวเตอร์อยู่ทั้งวันแกเป็นเปิดร้านซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ
ครับผม
อีกท่านหนึ่งนะครับผมได้พบท่านประธานชุมชนแผ่นดินทองบ้านเกาะพัฒนานะครับท่านสุเลมานคะเดนะครับบอกว่า แกเป็นเจ้าของที่ที่ให้สัญญาณ AIS เนี่ยมาเช่านะครับก็บอกว่าแกก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะฮะไม่มีผลกระทบอะไรเกี่ยวกับเสาเลยหรือว่าแม้กระทั่งปวดหัวนะครับก็พอหลังจากสืบทราบข้อมูลแล้วเนี่ยผมก็เลยได้โทรศัพท์ไปสอบถามนายสุวิทย์รัศมีแพทย์นะครับผู้อำนวยการเขตหนองจอก เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะว่า
ครับ
เสาสองเสาในตั้งใกล้ชุมชนขนาดนี้เนี่ยและใกล้เด็กนักเรียนด้วยนะครับใกล้โรงเรียนใกล้บ้านเรือนประชาชนเนี่ย ทางคลื่นสัญญาณโทรศัพท์ทั้งสองคลื่นก็คือ AIS และก็ DTAC เนี่ยได้ขออนุญาต เขตหนองจอกหรือยังทำไมถึงใกล้ชุมชนขนาดนี้ผอ.ท่านบอกว่า DTAC และ AIS เนี่ยได้ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วถูกต้องนะครับ
ครับผม
คือทั้ง DTAC และก็ AIS เนี่ยนะฮะมีผลรับรองทางวิชาการว่าไม่มีผลกระทบต่อประชาชนนะครับเป็นคลื่นต่ำกว่าคลื่นวิทยุอีกนะครับท่านผอ.ว่าอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
ผมก็เลยได้ ก็ยังไปข้อถกเถียงกันอยู่แหละครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าตกลงแล้วเนี่ยคลื่นของ สัญญาณมือถือเนี่ยมีใกล้เคียงกับ ประชาชนขนาด50เมตรขนาดไม่เกิน100เมตรเนี่ยมีผลกระทบหรือไม่อย่างไรเพราะว่าเคยสัมภาษณ์ท่านดร.ท่านหนึ่งนะครับนักวิชาการที่ศึกษาด้านคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าท่านบอกว่าก็มีผลกระทบเหมือนกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะจากการสอบถามข้อมูลเดี๋ยวต้องรอฟังทางกสทช.อีกทีหนึ่งนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผลการวิจัยเป็นอย่างไรแล้วก็กสทช.เขามีอาการอนุมัติอย่างไรบ้างว่าใกล้ชุมชนขนาดไหนต้องไกลขนาดไหนนะครับ
ครับผมเสาที่ตั้งอยู่ทั้งสองเสานี้เพิ่งตั้งขึ้นใช่ไหมฮะ
เสาทั้งสองเสานี้นะครับจากการสอบถามข้อมูลเนี่ยท่านประธานชุมชนบอกว่าตั้งมาเมื่อต้นปี 2559 นี้เองนะครับประมาณ 6 เดือนได้เดือนนี้เดือนพฤษภาคมจะมิถุนาและประมาณ6เดือนนะครับคุณอนัสครับ
อืมครับ ครับผม
ก็มีหลังจากผมก็ไปสำรวจดูนะฮะว่าบางคนกับปวดหัวบางคนก็ไม่ปวดหัวนะครับก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับ
ครับผมทีนี้ในส่วนของเด็กๆน้องๆที่ไปศึกษากันเนี่ยมีการพูดคุยกับน้องๆไหมฮะว่ามีอาการอะไรเกิดขึ้นไหมฮะ
ครับคุณอนัสครับผมได้พูดคุยกับเด็กอนุบาลนะฮะบางคนครับ
ครับ ครับผม
ต้องยอมรับว่าคุยเด็กไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะฮะ
อืมครับ
เด็กอนุบาล5 ขวบ 6 ขวบนะฮะแต่ว่าคุณครูแล้วก็ผู้ที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยเขาบอกว่ามีอาการบ้างนะครับเป็นบางครั้งบางคราวนะครับเด็กๆเขาถามไปว่าหนูปวดหัวไหมครับหนูก็บอกปวดครับหนูไม่ปวดหัวใช่ไหมครับบอกไม่ปวดครับก็นะครับก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้สำหรับเด็กๆนะฮะคุณนะครับแต่ว่ามีอยู่ท่านหนึ่งนะฮะที่เป็นลูกของคุณครูในโรงเรียนเนี่ยเขามีอาการทางสมองนิดนึงพอขึ้นไปที่อาคารเรียนที่ใกล้กับบริเวณเสาสัญญาณมือถือตั้งอยู่เนี่ยปรากฏว่ามีอาการตัวเกร็งขึ้นมาทันทีเลยนะฮะอันนี้แล้วก็เลยห้ามเข้าไปในอาคารนั้นเด็ดขาดคือถ้าเข้าใกล้เนี่ย
ครับผม อืมครับ
คนที่มีร่างกายอ่อนแอเข้าใกล้เสาเนี่ยจะมีอาการทันทีเลยครับอันนี้คุณครูยืนยันมาชัดเจนครับ
ครับผมครับต้องขอขอบคุณมากนะสำหรับความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีครับยะซากัลลอฮ์คอยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ